เอาละค่ะกลับเข้าสู่ช่วงของไฮโซช้อปปิ้งเอ๊ะวันนี้เป็นช่วงแบบสัปดาห์นี้นะ
ช้อปปิ้งครับ ฮะ
ขออะไรม่วงม่วง
อา เพราะว่า เพราะอะไร
ครีมเราเป็นสีม่วงค่ะท่านผู้ชมเพราะว่าผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเรานะคะทำมาจากผลองุ่นสีม่วงนะคะซูซานเลยต้องแบบเรียกว่าทำตัวให้มันแบบว่า
<laughs> ครับ สีม่วงนะฮะ ครับ
matching หน่อย
กลมกลืนนะ
กลมกลืนกลมกลืนค่ะท่านผู้ชมอ่ะท่านผู้ชมค่ะในเมื่อเรากำลังพูดถึงผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของเราอยู่นะคะซึ่งเราไม่เคยหยุดการอัปเดตข้อมูลเลย
อา ครับ อืม ครับ
เราทราบว่านะคะโลกปัจจุบันนี้มีโรคแทรกซ้อนเยอะแยะมากมายแล้วก็ทำให้มลภาวะของเรานะคะเรียกว่ามีการผลิตเชื้อโรคแบคทีเรียที่บางทีเนี่ยวิทยาศาสตร์ทางการแพทย์ยังหาตัวไม่เจอเลย
ครับ อืม ครับ
ว่าเป็นแบคทีเรียประเภทอะไรทำให้คนต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้
อา ใช่ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าของเราผิวของคนเราเนี่ยมันก็จะไปตามเอ่อเรียกว่ายุคสมัยเพราะนั้นถ้าเราอยู่จุดเดิมอยู่ที่เดิมเนี่ยนะคะเราอาจจะไม่สามารถที่จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยนะคะมีการพัฒนาที่ดีขึ้นตามโรคได้
ครับ อา ใช่ครับ
อ่าเพราะว่าเชื้อโรคแบคทีเรียต่างๆเขาพัฒนากันเร็วเหลือเกิน
อา
เราจะต้องตามให้ทัน
เราก็ต้องพัฒนานะครับผลิตภัณฑ์ให้ตามทันเพื่อที่จะทำให้ปัญหาของเราเนี่ย
อืม อืม ค่ะ
ถูกกำจัดให้หมดสิ้น
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัว
นะฮะ ครับ
ยิ่งเป็นตัวหลักของเรานะคะราชินีครีมหน้าเด้งนะคะที่เด้งกันมาไม่รู้กี่สิบสมัยอ่านะคะนี่ค่ะเด้งกันมาปีนี้ก็สามสมัยนะคะก็คือปีที่สามสามกว่าแล้ว
ครับ ครับ อา ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเปลี่ยนแล้วจะไม่ดีขึ้นเราไม่ทำอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชมไม่รู้จะทำทำไม
อา จะเปลี่ยน จะเปลี่ยนนี่มันต้องดีขึ้นกว่าเดิม
จะเปลี่ยนแล้วจะทำให้ตัวเองแย่ลงจะทำเพื่ออะไรอ่า
ครับ นั่นน่ะสิครับ
นะคะมีแต่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น
ครับ
นะคะไม่มีใครนะคะท่านผู้ชมค่ะมีเงินขับรถอยู่ดีๆเอาเงินไปทิ้งแล้วเดินดีกว่า
ครับ ครับ อ๋อ
คนอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมถ้ามีในโลกมันบ้าแล้วค่ะท่านผู้ชมมันบ้าจริงๆถูกต้อง
ครับ มีแต่จะเปลี่ยนรถให้ดียิ่งขึ้นใช่ไหมครับ ให้หรูขึ้นนะ
เคยขับนะคะอะไรที่เรียกว่า
คันเล็กๆอา
คันเล็กก็เริ่มใหญ่ขึ้น
ใช่
ถ้าเรามีอะไรมากขึ้นเราก็จะเรียกว่ามีอะไรมา support ให้เรารู้สึกว่าเราสบายขึ้นเพราะฉะนั้นผลิตภัณฑ์
ครับ อา เหมือนกันเลย
ตัวหน้าเด้งของเรานี้นะคะเรียกว่าราชินีครีมหน้าเด้งของเราเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัว
ครับ ครับ
ที่เรียกว่าเราเนี่ยต้องการให้ทันกับเหตุการณ์นะคะเชื้อโรคแบคทีเรียที่มีการพัฒนาต่างๆเราบ่ยั่นค่ะท่านผู้ชมเพราะเราพัฒนาตามตลอดเวลา
ครับ อืม ครับ อ้อ ครับ อัปเดตอยู่เรื่อย ๆ เลยนะครับโดยเฉพาะสูตรใหม่ล่าสุดของเรานะครับเพิ่มส่วนผสมนะครับของผลองุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลียเพราะฉะนั้นเนื้อครีมนะครับก็ต้องเป็น
ถูกต้อง ค่ะ ผลองุ่นสีม่วง ออสเตรเลียทำ จึง สีม่วงนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะสีม่วงอันนี้อาจจะบุ๋มๆหน่อยเพราะว่าซูซานแอบใช้ไปบ้างนะคะท่านผู้ชม
อา เห็นไหมล่ะครับ ครับ ครับ <chuckles> เออ อา คุณผู้ชมฝากถามมาเหมือนกัน
ทำไม
ท่านที่ไม่ได้ไปที่บูท
ค่ะ
เขาถามมาเลยว่า
ค่ะ
ทาแล้วมันเย็นเหมือนเดิมไหม?
เหมือนเดิม
อา
ท่านผู้ชมค่ะทาแล้วเราจะรู้สึกสบายเหมือนเดิมเย็นเหมือนเดิมหอมเหมือนเดิมแต่ที่สำคัญต้องบอกว่าหอมยิ่งกว่าเดิมแล้วอาจจะเย็นกว่าเดิมอีกนิดนึงเพื่อที่จะเพิ่มความสบายขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้เรียกว่านะคะเป็นเอ่อเป็นลักษณะของกลิ่นบำบัดอ่ะ
ครับ ครับกลิ่นล่ะครับ กลิ่น อ๋อ เหมือนเดิมเลยใช่ไหมครับ? โอ้โฮ โอ้โฮ ครับอา ครับ จะทำให้รู้สึกว่าสบายผ่อนคลาย
อ่าแต่ที่สำคัญบางคนบอกแล้วทำไมต้องเพิ่ม
นะครับ อา
คุณซูซานจะเพิ่มทำไมอันเก่าก็ดีอยู่แล้ว
ครับ
ซูซานต้องบอกค่ะว่าผลองุ่นเนี่ยนะคะตัวองุ่นจริงๆแล้วเนี่ยคุณสมบัติของเขาเนี่ยมันดีมากค่ะท่านผู้ชมเราจึงจำเป็นต้องเพิ่มเติมเข้าไป
ครับ อา
เพราะตัวของเขาเนี่ยสามารถทำให้ระบบการไหลเวียนของเราเนี่ยดีขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้พวกของเสีย
ครับ
toxin ที่มันสะสมตามหน้าเราทำให้หน้าเราหมองคล้ำเนี่ยมันก็จะมีการสลายตัวได้มากขึ้นด้วย
ครับ ครับ อืมเป็นการ detox ออกไป
เป็นการดีท็อกออกในขณะเดียวกันที่เราบำรุงฟื้นฟูแก้ไขแล้วก็ป้องกัน
ครับ ครับ
นะคะแล้วกรณีที่สองเขายังสามารถต่อต้านอนุมูลอิสระให้มากขึ้นกว่าเดิม
ใช่เรียกว่าเป็น Antioxidant นั่นเองนะครับ
อ่าและกรณีที่สามค่ะท่านผู้ชมค่ะยังช่วยเกี่ยวกับลดการบวมของน้ำก็คือลดการบวมของลักษณะของการค้างค้างก็คือเกี่ยวโยงกับการดีท็อกนั่นแหละ
ครับ อืม ครับ โอ้โฮ หน้าบวม
อ่า
ๆ ตุย ๆ นะครับตาบวม
ใช่แล้วก็
ๆ
สี่เพิ่มความกระชับ
ครับ
กับผิวหน้าให้มากขึ้นให้หน้าไม่ใช่ตึงแบบเฝือดๆแล้วเหี่ยวๆแห้งๆเป็นขุยไม่ใช่
อืม ครับ ครับ อา
แต่หน้าเนี่ยขาวใสเด้งค่ะท่านผู้ชม
โอ้โฮเพราะฉะนั้น
ฮะ
ต้องบอกได้เลยว่า
ฮะ
อันเก่าเรียกว่าใสแล้วเด้งแล้ว
ดีแล้ว
ดีแล้ว ตัวนี้นะครับ
ดีมากกว่าเดิมนี่
<chuckles> มาก ใสมาก เด้งมาก นิ่มมากนะครับ
เรียกว่าราชินีครีมหน้าเด้งกำลังสองนั่นเองโอ้นี่นะคะ
โอ้โฮ เพราะฉะนั้นนะครับ
เป็นส่วนผสมเพิ่มเติมของไข่มุกและ
ผลองุ่นสีม่วงจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
ออสเตรเลียนะคะเรามีนะคะช่วงนี้นะคะราคานะคะของเรานะคะท่านผู้ชมขา ท่านผู้ชมบอกอุ๊ยปกติ
ปกติ
เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าราคาพิเศษ
ครับ
สี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทปรับจากเดิมมาหน่อยนึงแต่ตอนนี้ท่านไหนสนใจนะคะเรามีราคาพิเศษเหลือเพียง
ครับ อา ครับ
สองพัน กว่าบาทนะคะถูกกว่าตัวเดิมเพราะเป็นการเปิดตัวให้กับท่านผู้ชม
อา ใช่ ครับใช่ครับ
แต่ท่านผู้ชมคะถ้าเราเนี่ยจะดูแลทั้งที
ครับ
ดูแลให้มันครบเซตสร้างคอลลาเจนอิลาสตินให้ผิวด้วยแล้วก็สร้างเซลล์ผิวใหม่กระชากผิวเนี่ยให้สวยย้อนวัยนะคะให้ย้อนมาสัก
อืม ครับ อืม
สิบยี่สิบ ปีพออ่า
ครับ แล้วก็ปกป้องแสงดาดแสงแดดนะครับกับ
อ่าอ่าแดดไม่ใช่ดาดแสงแดดนะคะอ่านะคะทั้งป้องกันน้ำได้แสงแดดได้ถึงหกสิบ
แดด <laughs> โอ้โฮ ครับ อาหกสิบเท่านะครับ
เท่าไม่ต้องกลัวเหนียวเหนอะหนะทาปุ๊บซึมปั๊บนะคะแล้วก็ชำระล้างนี่ค่ะไม่ต้องใช้สบู่แต่ของเราเป็นเจลล้างหน้าที่มีส่วนผสมของ
อืม อา ครับ อะมิโนโปรตีนของไข่มุก บวกกับผลมะเขือเทศจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
ออสเตรเลีย ล้างปุ๊บใสปั๊บนิ่มทันทีนะคะเพราะฉะนั้นนะคะไม่ต้องกังวลใจสำหรับผลิตภัณฑ์บาร์โคนี่เซตนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะเรียกว่าเซตตุลาคม
อา ครับ
อ่ามี cover set ท่านไหนที่คิดว่ามีทุกปัญหาใช้เซตนี้หายเกลี้ยงภายในเจ็ดวันในราคาพิเศษเพียง
อา ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับ
ศูนย์ส
ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ หนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า ครับ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็คือ
ศาสตร์แห่งความงามเพื่อท้าทายกาลเวลา
กับ
กับ
บาโคนี่ของก็ดีจริงๆวันนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมก็คงได้รับเกร็ดเคล็ดลับความรู้ของเรานะคะนิดๆหน่อยๆไปประกอบเป็นวิจารณญาณนะคะเราก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านสวยวันสวยคืนนะคะพบกันเวลาเดิมเช่นเคยพรุ่งนี้กับรายการ
บาโคนี่ของเขาดีจริงๆ ครับ ไฮโซเพอร์เฟคครับ
ค่ะวันนี้เราสองคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ